สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Play Together นั่นเองครับ และนี่ทุกคนเห็นชุดสีแดงนี้กันไหมครับ โคตรเท่เลยอะและที่สำคัญพี่ริวจะมาแจกโค้ดของเซตชุดนี้กัน ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยสำหรับโค้ดที่หนึ่งพิมพ์ตามนี้ได้เลย เออ แล้วโค้ดเนี้ยจะเป็นโค้ดของชุดตุ๊กตานัทแคคเกอร์นะครับน้องๆ เอาล่ะ เมื่อเราใส่โค้ดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เข้ามาดูในเกมกันเลยดีกว่า ว่าโค้ดเนี่ยมันใช้ได้จริงไหม กดที่รูปโทรศัพท์ แล้วเราก็ไปที่กล่องข้อความครับ โอ้โห นี่ไง รางวัลจากคูปอง จากนั้นเราก็กดรับได้เลยครับน้องๆ โอ้โห ชุดตุ๊กตานัทแครกเกอร์ โคตรเท่อะ <laughs> โค้ดที่สองจะเป็นหมวกนะครับ สามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลย แล้วเราก็เข้าไปดูในกล่องข้อความครับทุกคน เป็นไงล่ะครับ ของเข้ามาแล้ว กดรับไปเลย โอ้โห หมวกโคตรเท่เลยอะครับทุกคน <laughs> แม้จะหนักไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ และโค้ดที่สามใบหน้าตุ๊กตา สามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลย อึ๊บ นี่ของขวัญถูกส่งมายังกล่องข้อความแล้วครับ เอาล่ะ ไหนลองกดเข้าไปดูซิปึ๊บ แล้วเราก็กดรับไปเลยครับ โอ้โห หน้าตุ๊กตาโคตรเท่เลยอะครับทุกคน <laughs> โอเคฮะ อือหือ นี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองครับทุกคน ส่วนรายละเอียดก็สามารถไปดูที่ใต้คำบรรยายของคลิปนี้ได้เลย และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆ ได้มากดรับชุดกันด้วยนะครับทุกคน โอเคฮะสำหรับคลิปนี้พี่ริวก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ บ๊ายบาย